ไม่น่ารักนะคะ เดี๋ยวจะโดนโป้ง เดี๋ยวจะโดนโป้ง เอื้อ เอื้อ
ต้องกดมาสิ ไม่ยังมาถามผมเลยอะว่า เออผมไป มีความสุ่มเสี่ยงอาการอะไรไหมเสียน่ะ
ทุกคนคะ ถ้าหนูเชิญไปแล้วหนูจะไม่พูดอะไรได้ไหม
โอ้มาถามข่าวกันนะบ่ มาถามข่าวอ้ายเนี่ยบ่
พี่ลำเพลินน่ะ
อิหยัง
พี่ลำเพลินน่ะ
อิหยังเอาอิหยังอิหยังเอา อิหยังอ้ายอิหยัง เอาเว้าติล่ะ
พี่ลำเพลินเชิญคนอื่นได้แต่พี่ลำเพลินเชิญหนูไม่เป็นน่ะ
เอา มันเชิญบ่เป็นอ้ายเชิญบ่เป็นอีหลีเอามันเชิญจั่งแบบใดเอา
เป็น เป็น เป็นคือเก่า
มันเชิญแบบใดเอา
พี่ลำเพลินก็กดตรงเลข8น่ะ
ใดเลข8อยู่ไส บ่มี
ที่มันเป็นแบบเนี้ย
ไสเดี๋ยวนี้
ที่มันเป็นม้วน
มันม่วนเด้จั่งซี้น่ะ
ๆไม่
มันม่วนแบบใด
ไม่
เอามันม่วนแบบใด อยู่ตรงใด
เดี๋ยวจะโดนป้อง
ก็คนเชิญบ่เป็นเอาคนเชิญเป็นก็คือว่ากดมาตั้งแต่โดนแล้วเอา
ไม่
เดี๋ยวมันบ่แม่นเวลาต้องมาอันนี้เดะต้องถามว่า เออเคยถามบ่เคยถามบ่
ถามทุกวัน
เออ เอาบ่ ไม่ถามในนี้ไง
ก็ถามอยู่นี่ไง
ถามว่า
ถามว่าทำไมเชิญไม่เป็น
บ่แม่นเคยถามแบบว่าเอออ้ายเป็นจั่งใดจั่งซี้น่ะ เคยบ่
เคย
อ้ายสบายดีบ่